สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์ก็จะมาให้ข้อคิดที่ดีนะคะ ในเรื่องทฤษฎีของสายน้ำนะคะ เบื้องหลังอาจารย์ก็คือแผ่นน้ำใช่ไหมคะ น้ำ เป็นอะไรที่แค่เราเห็นน่ะเราจะรู้สึกถึงความเยือกเย็นถูกไหมคะ อาจารย์เองค่ะ ตอนนี้อาจารย์ก็ใช้เรื่องทฤษฎีของน้ำเข้ามา เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งเข้ามากระทบอาจารย์เป็นสิ่งที่อาจารย์ไม่ได้แฮปปี้กับมันนะคะ อาจารย์จะทำตัวให้เหมือนน้ำ น้ำดียังไงคะ ไม่ว่าเรื่องต่างๆจะผ่านเข้ามายังไง ปัญหาของคุณอาจารย์จะคิดเหมือนเป็นโขดหินถูกไหมคะ แต่ว่าเราเป็นน้ำเป็นยังไงคะ เราก็สามารถจะซึมผ่านตรงนั้นไปได้ โดยที่เราจะไม่ปะทะ อาจารย์จะไม่ใช้การต่อต้าน และอาจารย์จะไม่ตอบโต้ แต่อาจารย์จะจะค่อยซึมผ่านมันไป เพราะอะไรคะ มวลน้ำต่างๆ มีพลังมหาศาล มันสามารถไปได้ทุกที่ทุกทาง หินเมื่อเจอน้ำเป็นนานๆเป็นยังไงบ้างคะ จะค่อยๆก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เป็นทฤษฎีที่ดี เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเวลามีสิ่งต่างๆที่ เกิดขึ้นกับเราอ่ะ เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการ แต่เราจะไม่ตอบโต้ แต่เราจะทำตัวให้เป็นน้ำ เพราะว่าอะไรคะ หลักแห่งการตอบโต้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตอบโต้ มันจะมีแรงปะทะขึ้นมา ปะทะแล้วเป็นยังไงคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม เขาจะไม่มีความรู้สึกหรอกค่ะว่าสิ่งนั้นที่เขาทำอ่ะถูกต้อง เขาจะหาเหตุผลเพื่อมาหักล้าง แล้วเป็นยังไงคะ มันก็ไม่ได้มีสิ่งใดเกิดขึ้นมาที่ดีขึ้นมา แต่ถ้าเราทำตัวเหมือนน้ำ อ่ะ ตรงนี้มีหิน เราก็ไปสิไปอีกทางนึง ซึ่งจำนวนของน้ำเนี่ยมันจะมหาศาลพลังของมันก็จะมาก แล้วมันทำให้เรามีความสุขใจด้วย เพราะเราไม่ตอบโต้ถูกไหมคะ แต่เราไปในทางที่ควรจะไป แล้วจะทำให้เราพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนค่ะ ลองเอาเรื่องทฤษฎีของสายน้ำไปปรับใช้กับชีวิตคุณดูนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ มีประโยชน์กับคนที่คุณรัก รบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วพบกันได้ในเพจแก้ปัญหาชีวิตด้วยพลังจิต by อาจารย์นวลนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย